อยากได้ทีเด็ดทำกำไร คุณก็แค่คลิกเข้าไป ที่ทีเด็ดเซียนบอล สวัสดีสายสายลงทุนทุกคนนะ พบกันเช่นเคยกับผมจานบัสทัศนเซียน มาพร้อมกับการวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลสี่ตัวเน้นๆหน้าเข้าเต็มกันเป็นประจำทุกวันเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลเป็นประจำกันทุกวัน เพื่อที่จะนำไปลงทุนทำกำไรกันเนี่ย จานก็แนะนำให้เพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามช่องทีเด็ดเซียนบอลเอาไว้เลยนะ และเช่นเคยนะทุกคนนะ ก่อนที่เราจะไปฟันธงชี้เป้าทีเด็ดประจำวันกันว่าจะมีตัวไหนกันบ้างเนี่ย เราไปดูผลประกอบการของเมื่อวานกันก่อนนะครับ ป่ะ เมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มห่วยแตกมากๆเลยจริงๆนะ อันนี้จานขอยอมรับผิดไว้กับตัวเองเลยจริงๆนะ ผิดสี่ตัวรวดเลยนะเพื่อนนะ ต้องบอกว่าโอ้โหย่ำแย่มากๆเลยนะ ตั้งแต่คู่แรกเลยนะไบรตันนะ เปิดบ้านเฉือนชนะลีด หนึ่งศูนย์ นะ คู่นี้จานให้สกอร์สูงไปที่สองลูกครึ่งก็ตายเรียบเลยนะ ส่วนคู่ที่สองเนี่ยก็เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเสมอกับเอเวอร์ตันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะ จานก็ให้ต่อเบรนท์ฟอร์ดที่ราคาปอๆนะ ก็โดนเล่นไปอีกนะ เสียครึ่งไปอีกนะ ส่วนคู่ที่สามเนี่ยแบล็กเบิร์นก็พ่ายคารังไปให้กับสโต๊กอีกศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะ คู่นี้จานก็ให้ต่อแบล็กเบิร์นนะ ก็โดนกินกันไปอีกตัวและคู่สุดท้ายนะ อาร์เซนอลก็เปิดบ้านเฉือนชนะฟูลแลมไปได้สองประตูต่อหนึ่ง คู่นี้จานก็ให้ต่ออาร์เซนอลที่ลูกครึ่งนะ ต้องบอกว่าผิดหมดเลยนะ มีตัวเดียวที่เสียครึ่งนะ แต่ก็ผิดอยู่ดีนะทุกคนนะ ต้องบอกว่าขออภัยจริงๆนะสำหรับทีเด็ดที่มันแย่มากๆเมื่อวานนะ จานเข้าใจนะ เพราะจานก็ขาดทุนเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ อ่ะ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเรามาตั้งหลักตั้งตัวกันใหม่นะ ขอจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะ กับทีเด็ดที่จานคัดมาเน้นๆสี่ตัววันนี้นะเพื่อนๆนะ แล้วก็เช่นเคยนะเพื่อนนะ สำหรับใครที่ยังไม่หนำใจกับทีเด็ดของจานเนี่ย ก็สามารถไปตามทีเด็ดเพิ่มเติมกันได้ที่นี่เลยนะเพื่อนๆนะ เว็บ เซียนเกม ดอท คอม สแลช ทีเด็ด นะทุกคนนะ อ่า เว็บนี้เนี่ยก็จะมีทีเด็ดเยอะแยะมากมายเลยนะ สำหรับใครที่ยังไม่หนำใจกับทีเด็ดของจานนะ ก็จะมีตัวนี้เลยนะ เนี่ยมีทั้งบอลเต็งนะเพื่อนๆนะ แล้วก็มีบอลสเต็ปด้วยนะ ก็จะมีบอลสูงบอลต่ำเอามาให้กันด้วยนะ สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มเติมนะ ก็จะมีทั้งทีเด็ดเซียน แล้วก็มีเพจทีเด็ดเซียนบอลด้วยนะเพื่อนนะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามยังไม่ได้ถูกใจเนี่ย ไม่อยากพลาดทีเด็ดแต่ละวันเนี่ย ก็สามารถไปกดไลค์กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะทุกคนนะ และก็จะมีทีเด็ดบอลของรายวันด้วยนะทุกคนนะ ก็จะมีเซียนทั้งสามคนเนี่ย จะมาให้ทีเด็ดกันนะ เออ วันละสี่ตัวกันเลยทีเดียวนะ พร้อมกับผลย้อนหลังนะ การให้ทีเด็ดด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็จะมีผลบอลสดด้วยนะในเว็บของเราเนี่ยก็จานก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่หนำใจสำหรับทีเด็ดของจานทั้งสี่ตัวเนี่ยก็มารับกันได้ที่เว็บทีเด็ดเซียนบอลเลยนะ ก็สามารถพิมพ์คำว่า เซียนเกม ดอท คอม นะเพื่อนๆนะแล้วก็ slash ทีเด็ดนะมันก็จะเข้ามาหน้านี้ได้เลยนะทุกคนนะอ่ะ เดี๋ยวจานจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะสำหรับคนที่ไม่สะดวกจริงๆนะ ก็อาจารย์ก็ฝากเว็บนี้ไว้ด้วยแล้วกันเลยนะคนนะอ่ะไม่เป็นการเสียเวลานะเราไปชี้เป้าฟันธงทัศนะทีเด็ดเซียนบอลประจำวันนี้กันเลยดีกว่านะว่าจะมีตัวไหนกันบ้างพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ คู่แรกเป็นศึกลาลิก้าซันตาแดสเปน เกตาเฟ่ทีมอันดับ สิบหก ของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของ บี อาร์ เรอัล ทีมอันดับ สอง ของตาราง คู่นี้เนี่ยจะเตะกันตอนสี่ทุ่มครึ่งนะในราคาที่เปิดมาเนี่ยเป็นทาง บี อาร์ เรอัล ทีมเยือนต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะ ส่วนในราคาสูงต่ำเนี่ยโต๊ะเปิดมาไหลลงจาก สอง ลูกควบเนี่ยลงมาเป็น สอง ลูกเลยนะตอนนี้นะ คู่นี้เนี่ยอาจารย์มองว่าสกอร์ต่ำก็น่าสนใจนะ แต่อาจารย์เนี่ยมองว่าหน้าบอลน่าเล่นมากๆเลยนะวันนี้นะ เกมนี้เนี่ยต้องบอกว่า บี อาร์ เรอัล ทีมเยือนเนี่ยมีโอกาสชนะสูงกว่ามากๆเลยทีเดียวนะ ด้วยฟอร์มการเล่นและด้วยศักยภาพของทีมตอนนี้ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยพร้อมอัดทุกทีมจริงๆเลยนะ ส่วนเกตาเฟ่เจ้าบ้านเนี่ยก็ต้องบอกว่าได้เปรียบอย่างเดียวก็คือได้เล่นในบ้านตัวเองเท่านั้นนะ ทั้งฟอร์มการเล่นและศักยภาพของพวกเขาเนี่ยเป็นรอง บี อาร์ เรอัล เยอะเลยทีเดียว เกมนี้นะมองว่าบทกันไปบทกันมาเนี่ย บี อาร์ เรอัล ที่มีตัวทีเด็ดทีขาดดีกว่าเยอะเลยเนี่ยสามารถจบสกอร์ไปได้อย่างน้อยนะ หนึ่งลูกแน่นอน มองว่าถ้าเกมนี้เกตาเฟ่โดนก่อนแล้วมาเปิดแรกเนี่ยอาจจะโดนไหลเป็นสองหรือสามก็ได้เลยนะเพื่อนๆนะ เกมนี้จานมั่นใจมากๆเลยว่า บี อาร์ เรอัล ชนะอย่างน้อยหนึ่งลูกแน่นอน จานมั่นใจและขอฟันธงเลยนะ บี อาร์ เรอัล เข้าวินแน่ๆ คู่ที่สองเนี่ยเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะเพื่อนๆนะ Nottingham Forest ทีมอันดับ สิบสอง ของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของ Tottenham Hotspur ทีมอันดับ สี่ ของตาราง คู่นี้เนี่ยจะเตะกันตอนสี่ทุ่มครึ่งนะ ราคาที่เปิดมาเนี่ยเป็นทาง Tottenham Hotspur ทีมเยือนต่ออยู่ที่ หนึ่ง ลูกนะเพื่อนๆนะ ส่วนในราคาสูงต่ำเนี่ยโต้เปิดมาอยู่ที่ สอง ลูกครึ่งควบสามนะ คู่นี้เนี่ยอาจารย์มองว่าสกอร์สูงก็น่าสนใจนะ แต่อาจารย์เนี่ยก็ยังชอบไปที่หน้าบอลมากกว่าอยู่ดีนะ เกมนี้เนี่ยอาจารย์มองว่า Tottenham Hotspur ทีมเยือนเนี่ยเป็นต่อเจ้าบ้าน Nottingham Forest ทั้งศักยภาพและฟอร์มการเล่นเลยทีเดียวนะ เกมนี้เนี่ยมองว่ายังไงยังไงเนี่ยสเปอร์มาบุกอัดชนะ Nottingham Forest แน่นอนอย่างน้อยหนึ่งลูกนะ และต่อมาแค่หนึ่งลูกแบบนี้เนี่ยถ้าบทกันไปบทกันมาแล้วเกิดแลกกันขึ้นมาเนี่ยมียิงกระจายแน่นอนนะแนวรุกของท็อตแนมฮอตสเปอร์ชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าทั้งแฮร์รี่เคนและซอนเฮืองมินเนี่ยอันตรายมากๆจริงๆนะแล้วอีกตัวหนึ่งที่เป็นดาวรุ่งอย่างคูลูเซฟสกี้เนี่ยก็เผลอไม่ได้เช่นกันนะจานมองว่าเกมนี้เนี่ยบทกันไปบทกันมาสเปอร์จัดให้ไส้ไหลแน่นอนนะเพื่อนนะจานมั่นใจมากๆว่าสเปอร์ชนะแน่นอนอย่างน้อยหนึ่งลูกและมีโอกาสชนะสองลูกมากๆด้วยนะ จานมั่นใจและขอฟันธงเลยนะ ต่อสเปอร์เจอกำไร คู่ที่สามเป็นศึกนอร์เวย์เอลิเตเซเรียนโม เอฟ เค ทีมจ่าฝูงของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของซาฟส์บอกศูนย์แปดทีมอันดับสิบสี่ของตารางคู่นี้เนี่ยจะเตะกันตอน สี่ทุ่มห้าสิบเก้า นาทีนะเรทราคาที่เปิดมาเนี่ยเป็นทางโม เอฟ เค เจ้าบ้านต่ออยู่ที่ลูกครึ่งนะ ส่วนเรทราคาสูงต่ำเนี่ยโต้เปิดมาอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งนะทุกคนนะ คู่นี้เนี่ยโอกาสขึ้นสกอร์สูงก็มีสูงพอตัวเช่นกันนะแต่จานก็ยังอยากเล่นไปที่หน้าบอลมากกว่านะเพื่อนนะเกมนี้เนี่ยจานมองว่าโม เอฟ เค เนี่ยเป็นต่อทุกอย่างเลยนะศักยภาพของทีมฟอร์มการเล่นนะแล้วได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะเหนือกว่าซาสบอกศูนย์แปดที่กำลังลุ้นหนีตกชั้นอยู่เนี่ยเยอะมากๆจริงๆนะเกมนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะต่อมาถึงลูกครึ่งเนี่ยก็ใส่ไปได้เลยนะซาฟส์บอกเกมนี้เนี่ยโดนหนักโดนจัดเต็มแน่นอนด้วยความที่พวกเขาเป็นทีมที่เสียประตูง่ายอยู่แล้วและเป็นทีมที่ชอบเล่นเกมบุกด้วยนะมาเปิดหน้าแรกใส่เจ้าบ้านที่ฟอร์มโหดขนาดนี้บอกเลยตรงว่าไส้ไหลแน่นอนวันนี้มียำใหญ่อีกเกมหนึ่งนะจานมั่นใจมากๆและขอฟันธงเลยนะ ต่อโม เอฟ เค เปกำไรชัวร์ และคู่ที่สี่เป็นศึกลาลิก้าซันตาแดร์สเปนบาร์เซโลนาทีมอันดับหกของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลบายาโดลิดทีมอันดับสิบเจ็ดของตารางนะคู่นี้เนี่ยจะเตะกันตอนเที่ยงคืนครึ่งนะเรทราคาที่เปิดมาเนี่ยเป็นทางบาร์เซโลนาเจ้าบ้านต่ออยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะเพื่อนๆนะ ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ยโต้เปิดมาอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งนะ คู่นี้เนี่ยจานมองว่าสกอร์สูงน่าสนใจมากๆเลยนะแต่จานเนี่ยก็ยังชอบไปที่หน้าบอลมากกว่าอยู่ดีนะเกมนี้จานมองว่าบาร์เซโลนาเจ้าบ้านเนี่ยเป็นต่อบายาโดลิดทุกอย่างเลยนะเกมนี้เนี่ยพวกเขาเปิดรังยำใหญ่ใส่บายาโดลิดแน่นอนนะทั้งศักยภาพและฟอร์มการเล่นนี่บอกเลยว่าบายาโดลิดเนี่ยเป็นรองทุกขุมกำลังและเกมนี้มาเพื่อเล่นให้ครบตามโปรแกรมเพราะพวกเขาเนี่ยโดนจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะมั่นใจมากๆเลยว่าเกมนี้บาร์เซโลนาเนี่ยยิงไส้ไหลแน่นอนไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ลูกเลยทีเดียวนะมีขาดแน่นอนมั่นใจมากๆเลยจริงๆจานมั่นใจและขอฟันธงเลยนะ อยู่ต่อบาร์ซ่ากำไรมาแน่ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเคยนะครับสำหรับการชี้เป้าฟันธงทีเด็ดเซียนบอลสี่ตัวเน้นๆประจำวันให้เพื่อนๆได้เอาไปลงทุนกันเช่นเคยนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆครับเมื่อคืนเนี่ยจานก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะสำหรับผลงานที่มันห่วยแตกขนาดนั้นนะ ต้องขออภัยจริงๆไม่รู้จะขอโทษยังไงดีนะแต่วันนี้เนี่ยจานขอแก้ตัวจริงๆนะเพื่อนนะวันนี้เนี่ยไม่ต้องตามจานก็ได้นะมารอดูผลของจานกันก่อนเลยนะว่าวันนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะเพื่อนนะจานคัดมาแต่ละตัวเนี่ยกะว่าเอาให้เข้าหนักเข้าเต็มเข้าเน้นๆกันทุกตัวเลยจริงๆนะเพื่อนนะวันนี้เรามาร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันก่อนเลยก็ได้นะแต่ถ้าใครที่ถูกใจเนี่ยก็จัดไปได้เลยนะชอบตัวไหนจัดไปได้เลยจานบอกว่าวันนี้เน้นจริงๆนะเพื่อนนะ อ่ะสุดท้ายนี้จานก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีชัยรับทรัพย์กันไปทุกๆบินเลยนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ อยากได้ทีเด็ดทำกำไรคุณก็แค่คลิกเข้าไป ที่ทีเด็ดเซียนบอล